โบถามว่าพี่ปาเขาไม่รู้เลยเหรอ ในความคิดผมอะผมคิดว่า เขาคงรู้ระแคะระคายบ้างแหละ ต้องบอกวันนี้ผมเบลอหน่อยนะผม อาจจะตอบอะไรไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่า โดยหลักๆของผมแล้วอะ เรื่องนี้มัน เกิดขึ้นจากผม ผมสร้างโลกสองใบ สำหรับปลาและสำหรับโบ เขาไม่รู้ ว่ามันมีโลกอีกใบหนึ่ง เขา ทั้งสองคนดำเนินชีวิตในแบบคนรักที่ดีทั้งคู่ ผมมีคนรักที่ดีของผมทั้งคู่ เขา support และดูแลผมดีมาก แต่ความผิดมันเกิดที่ผม โกหกเขา ก็ ตอนนี้เรื่องมันจบแล้วครับ คือ ผม คุยกับครอบครัวของทั้งสองฝ่ายแล้วครับ แล้วก็ ผมขอขอบคุณครอบครัวทั้งสองฝ่ายด้วยที่เข้าใจ ในวันที่ผมมาคุยกับครอบครัวของโบ สิ่งที่มัน เกิดขึ้น ผมคิดมาต่างๆนานา ผมคิดสถานการณ์มาเป็นร้อยอย่างพันอย่าง แต่สิ่งที่ ผมไปเจอที่ครอบครัวโบคือ เขาพูดคุยกับผมดีมาก เขาบอกแค่ ว่าเขาเสียใจ เขาไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็ ผมขึ้นไปคุยกับโบ ก็ เข้มแข็งกว่าที่ผมคิดไว้เยอะ สถานการณ์ของผมและโบ เราคุยกันแล้วว่าเรา ลดความสัมพันธ์ เราจะเป็นแค่คนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน เราเป็น partner ธุรกิจ แล้วก็ หลังจากนี้มันจะไม่มีเรื่องราวของความรัก ที่เป็นเรื่องของชู้สาว เกิดขึ้น
แล้วฝั่งว่ายังไงบ้างคะ
เหมือนป๊อปบอกว่าข่าวที่แต่งงานกันเนี่ยมันเป็นการแต่งงานที่กระทันหัน หลายคนก็จับดูภาพเหมือนป๊อปก็ดูมีความกังวลกับวันแต่งงานด้วยอะครับ
ผมกังวลว่าผมโกหกอยู่ครับ ผมกังวลว่าเพราะ ผม มีความผิดอยู่ครับ
อยากรู้ว่าตอนที่พี่ป๊อปตัดสินใจจะแต่งงานกับคุณปาค่ะ ใช้เกณฑ์อะไรเป็นการตัดสินใจว่าจะแต่ง
การตัดสินใจเลือกผู้หญิงสองคนน่ะ
มีผู้หญิงสองคนแล้วจะเลือกใครดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผม แต่งงานเพราะ ผม ผมต้องไม่เสียเขาไป มัน
แล้วทำไมเลือกทิ้งคนหนึ่งแล้วก็เลือกอีกคนหนึ่ง
เหมือนเขายื่นคำขาดกับเราอย่างเงี้ยครับว่า
ผมไม่ได้เลือกครับ ผมปล่อย มันไปตาม สถานการณ์ของมันอะคือพอในวันหนึ่งผมรู้ว่าผมเบรกไม่ได้แล้วเนี่ยผมเลี้ยวไปแล้วผมเลี้ยวอีกผมเลี้ยวแล้วผมเลี้ยวอีกผมเลี้ยวแล้วผมหลงทางแล้วเนี่ย ผมเบรกมันไม่ได้แล้วเนี่ย สิ่งที่ผมทำคือผมปล่อยมันไป
จริงๆแล้วถ้าไม่แต่งงานก็แปลว่าจะคบไปแบบนี้เรื่อยๆอะครับ
สรุปว่าคุณปาเป็นคนอยากจะแต่งงานใช่ไหมคะที่พี่ป๊อปบอกว่าให้มันเป็นไป
อืม
ผมก็มีความอยากแต่งงานครับ
แต่ถ้าให้เลือกตอนนี้ล่ะคะยังอยาก
ผมเลือกไปแล้วครับ
ตัดสินใจ
เลือกคุณปา
ค่ะ
แสดงหรือว่าคุณปาเขาระแคะระคายเขาเลยใช้วิธีการขอแต่งงานเพื่อได้จบปัญหา
ไม่ครับ ไม่ระแคะระคายครับ
บางคนมองว่า พี่ป๊อปไม่แมนพอเพราะว่า
ผมไม่แมนครับ
เอาเวลาของคุณโบหายไปเลย10 ปีนะคะ
คือ ผมรู้สึกผิดกับมัน มาก ผมทำลายชีวิตคนคนหนึ่ง
จริงไหมคะที่งานแต่งหายไปช่วงหนึ่ง เพื่อไปหาคุณโบ
ใช่ครับ
พี่ป๊อปครับหลังจากคุณปาเขารู้เรื่องแล้วเนี่ยเขาตัดสินใจยังไงฮะขอเลิกไหมฮะหรือว่ายังอยู่
ไม่ครับ ผมคุยกันในรายละเอียดทั้งหมดว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นมา
คุยก่อนแต่งหรือหลังแต่งครับ
หลังครับ
หลังแต่งแล้วที่บอกหายไปวันแต่งงานวันเสาร์หายไปคือไปคุยกับโบ
ใช่ครับ
ขออนุญาตถามได้ไหมคะที่เรื่องที่ไปหาพี่โบนี่คือไปมีพูดคุยกันเรื่อง
ก็ที่ผม ไม่อธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ที่ผ่านมา มันคืออะไรครับ